หรือเจ้าจะไปกับข้าแบบนี้เลย
โอ้ น้าจะมีพอแบบมีวิธีที่แบบ แบบเราไม่ต้องบอกแบบอยู่ๆแบบในหัวผมแบบรู้ทางน้าจะพอมีไหม
มีอยู่แล้ว
อืม
ข้าจะทำให้เอง โอ้ เจ้าจงตามทางที่ข้านำพาไป แล้วเจ้าจะเจอคนที่มีพลังวิเศษคนนั้น
อืม
เอาไปซะ โอ้ตา โอ้
กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องโอ ฮาโยนะครับ ก็ เป็นเวลาหลายวันแล้วนะที่ผมไม่ได้มาหาเจ้าหอยสัง วันนี้ผมก็ จะมาหาเจ้าหอยสังนะ ซึ่งผมเก็บเจ้าหอยสังไว้ ด้านบนนู่นนะครับ ก็ผม เห็นหลายๆคอมเมนต์บอกให้ผม ไปหาเจ้าสังบ้างอะไรบ้าง ผมก็จะมาหาเจ้าสังไง เพราะผมก็ไม่ได้เจอเขามานาน ประมาณหลายวันนะประมาณสามสองสามวันแล้วนะ ผมก็จะไปดูว่าเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ได้กินอะไรบ้างหรือยังไงครับ ก็ตอนนี้ ผมก็จะแบบเพื่อแบบไม่ให้รีรอช้าอะไรก็ผมเราจะรีบออกเดินทางไปหาเจ้าหอยสัง ซึ่งหอยสังก็อยู่บนข้างบนนู้น ผมจะรีบไปกันทุกคนผมจะรีบไปหาเจ้าหอยสัง ตอนนี้ผมก็เริ่มออกเดินทางกันทุกคน คิดถึงเจ้าหอยสังเหลือเกินหน้าหอยสัง พาผมพาทุกคน ทุกคนต้องคิดถึงเจ้าหอยสังเหมือนผมบ้างไหม ไปหาเที่ยวหาน้าเขาซะหน่อยไม่รู้เป็นตอนนี้น้าเขาเป็นไงบ้างสบายดีบ้างไหม เพราะเราก็ หายจากเขาไปหลายวันเลย นี่ผม ตอนนี้เราอยู่ในเขตป่าพม่านะครับ เส้นทางก็จะอาจยาวไกลนิดประมาณหนึ่งนะทุกคน ปวกใหญ่มากอะ พาทุกคน โอ้ย ต้นหนามโอ้โห ผมจะ พี่ๆผมจะรีบออกเดินทางก่อนนะเพื่อที่แบบไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวถ้า ถ้าถึงแล้ว ผมจะรีบถ่ายทุกคนอีกทีดีกว่าว่า เป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ผมก็ ใกล้เดินทางมาถึงแล้วพี่พี่ซี ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจุดที่ผมวางหอยไว้นะ เออตอนนี้ ยังไม่รู้จักชื่อน้าเขาเลยวันนี้ผมผมต้องถามชื่อน้าเขาแล้ว เพราะตอนนั้นผมถามน้าเขาว่าน้า น้าเขาจำชื่อตัวเองไม่ได้อุ้ย เถาวัลย์ นี่เขาเรียกเถาวัลย์หลงบอกว่าเนี่ย เหมือนเถาวัลย์หลงเลยใช่บ่อยก็ไม่รู้เรื่องสมุนไพรผมก็ อาจจะไม่ค่อยเก่งมากอะไรเท่าไหร่นะทุกคน นี่ทุกคน ถ้าผมเดินขึ้นไปสักนิดหน่อยถึงแล้ว ระยะทางก็ไกลเอาเรื่องมากเลยนะตอนนี้ ถึงละ โอ้ ผมจะขออนุญาตไปเอาหอยกันนะครับ ให้ทุกคนได้ดู นี่ทุกคน ถึงที่ผม ถึงที่แอบของน้าน้าหอยสังนะผมได้มาซ่อนแอบน้าเขาไว้ที่นี่ นี่นะครับทุกคน เสียงอะไรกันเนี่ย ทุกคนได้ยินผมไหม เสียงอะไรวะ นะครับ น้าได้ยินผมไหม นะครับ นะครับ คน น้าเขาอยู่เปล่าไม่รู้นะแต่ตอนนี้น้าเขาไม่ตอบผมเลย น้าหอยสังอยู่ไหมครับ น้าหอยสังอยู่แถวนี้ไหมครับ น้าหอยสังครับ
ใคร
น้ามาแล้วใช่ไหมครับ
แกเป็นใคร
จำผมได้ไหมโอ ผมโอเองครับนะ คนที่มาปลดปล่อยน้าวันนั้นน่ะ
ปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยครับ น้าเอาไหมผมดูหน่อยได้ไหม น้ามาแล้ว
โอ้ใช่ไหม
น้า
ใช่โอไหม
ใช่ครับ เป็นไงบ้างน้าสบายดีไหม
สบายดี
โอ้ ผมไม่ได้ไปหานะ สองถึงสามวันเลย
ใช่ข้ารอเองตั้งนานแล้ว
แล้วน้าได้กินอะไรบ้างยังครับ
ข้าอยู่ข้างในก็ดี
อืมไม่ ในหอยนี่มีพวกของกินอะไรบ้างบ้างไหม
มันก็มีข้าเก็บสารอาหารไว้
อ๋อ
แล้วมาได้ไงเนี่ย
ผมก็มาหาน้าไง
มากี่คนวะ
ผมมาคนเดียว
เออ
เพื่อนเพื่อนแดงผมมันเขาไม่ว่างมา นี่ทุกคน จำวันที่ผมพูดผมบอกกันได้ไหม ตอนเช้าอ่ะ น้าเขาจะเป็นคนอ้วน แต่ตอนเย็นน่ะ น้าเขาจะเป็นคนผอมซึ่งแปลกนะแปลกสำหรับผมมาก
ใช่ ข้าอยากได้คนปลดปล่อยหอย
อยากได้คนปลดปล่อยหอย
ใช่แล้ว
แล้วผมจะช่วยน้ายังไงเนี่ย น้าติดมาตั้งแต่เกิดแล้ว
โอ้มีทางออกไหม
ผมเหรอ
ใช่
ผมมีทางออกไหมผมผมตอนนี้ผมไม่มีทางออกนะเพราะผมก็ ผมไม่รู้จักใครอะไรมากมายไง
เหมือนจะมีคนที่เข้ามาช่วยข้าได้
อืมอาจจะมีคนที่ช่วยเขามาช่วยน้าได้ใช่ไหม
ใช่
อืม ต้อง
ช่วยไปกับข้าเราไปตามหาได้ไหมโอ้
ได้ครับ เดี๋ยว ผมจะพาน้าหอยสังนะครับ ไปตามหา คนช่วยเอคนช่วยน้าใช่ไหม
ใช่
ให้แบบหลุดพ้นจากหอยสังนะครับ แล้ว เราจะเจอเขาเราจะเจอเขาเหรอนะ
ไม่แน่ใจ
อืม
แต่ข้าลืมชื่อเขาไปแล้ว
น้าลืมชื่อเขาแล้วน้าจำตอนนี้น้าจำชื่อตัวเองได้ยังเพราะตอนนั้นผมถามชื่อน้าน้ายังจำชื่อตัวเองไม่ได้เลย
ยังจำไม่ได้เลย
อืม ผมก็ต้องเรียกน้าดำเหมือนเดิมนะ
ได้ได้
ผมต้องเรียกน้าดำเหมือนเดิมนะเพราะผมก็
แต่ข้าจำเองได้นะโอ้ ข้ารอเองมาหลายวันแล้ว
โทษ ผมต้องขอโทษจริงๆนะที่ผมไม่ได้มาหาผมอยากมาหาน้าหลายวันมากแต่ผมแบบ
หอยนี่เมื่อไรจะออกจากตัวข้าสักที
ติดเวลา อืมเดี๋ยว เดี๋ยวต้องยังไงสักวันหนึ่งนะผมว่า มันต้องออกอยู่แล้วมันต้องมีวิธีช่วยน้าออกได้อยู่แล้วแต่แค่ว่ามัน จะนานขนาดไหนอ่ะ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจไง
แล้วแกเดินทางมาไกลไหม
โอ้ไกลนะผมเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณเที่ยงกว่าแล้ว ใช้เวลาเดินมาห้าชั่วโมงเพื่อมาหาน้า
ข้าดีใจมากที่ได้เจอเอง
ลงทุน ผมไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้เองเนี่ยข้าคงตายอยู่ในหอยเนี่ยแหละ
อืม ผมก็ผมเข้าใจเพราะว่าน้าก็โดนขังมาพันกว่าปีแล้ว ถ้าเป็นผมก็ไม่ไหวผมก็อยู่ไม่ได้หรอก
ข้าก็มีพลังเยอะแยะ
อืม
เจ้าอยากดูหรือเปล่าล่ะ ข้าช่วยเองได้นะ
น้ามีพลังด้วยเหรอ น้ามีพลังยังไงไหนลองเล่าให้ผมฟังมาก่อนสิ
ข้า สู้กับคนนั้นนับสิบคน
โอ้ย
ไม่มีใครสู้ข้าได้หรอก
ใช่เหรอนะ
ใช่แล้ว
ไหนนะน้าเอาไงนะ ผมขอ
วิชาหายตัวข้าก็มี
มีด้วยเหรอผมก็ไปเรียนมานะนะใช่ไหมแต่ให้ผมแบบยังใช้แบบไม่ค่อยเก่งอะไรมากมายผมก็แบบ เลยไม่ค่อยได้ใช้ให้แบบพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะครับ ไหนนะลองแบบ
ให้ข้าสอนไหมล่ะ
ไหนนะลองสอนให้ผมดูผมอยากดูมากเลยผมแบบทำไม่เป็นผมทำไม่ค่อยเก่งอะนะทุกคนไม่ใช่ไม่เป็นนะไหนนะดูนะ
ได้ ข้าจะทำให้เจ้าดูแล้วกัน
แป๊บนึงนะนะ ได้ยินเสียงเหมือนผมเหมือนผมได้ยินไหม ทุกคนมีคนเรียกชื่อผม
ใครกัน
มีคนเรียกชื่อผมทุกคนได้ยินไหม
เจ้าได้ยินใครไหม
มีคนเรียกเจ้าไข่เอ้ยทุกคนได้ยินไหม ใครครับ
เหมือนมีคนมาตามหาเองเลย
ใครจะมาตามหาผมนะ
เจ้าดู
เฮ้ย เฮ้ย ผมว่า เดี๋ยวนะ รีบหายตัวไปก่อนได้ไหม เพราะว่าจะเกิดอันตรายแต่ก่อนนะนั้นนะรีบหายตัวกันเลย
ข้าไปก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
เจ้าก็ดูแลหอยของข้าให้ดี
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมเก็บไว้เข้าในกระเป๋าผมคงจะซ่อนที่นี่ไม่ได้นะ
ได้ได้ได้ข้าไปแล้ว
นะลองหายตัวกันเลย ทุกคน ผมต้องรีบพา น้าหอยสังออกจากที่นี่เลย ด่วนที่สุดนะเพราะเขาผมได้ยินเสียงลอยๆว่า ต้องพามึงดูแลหอยไม่ดี เฮ้ย เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงผมไหมผมต้องรีบออกเดินทางแล้วนะ เพราะความปลอดภัยของน้าหอยสังนะครับทุกคน อะไรของมึง มึงจะไปต้องการอะไรได้ไงวะ มึงเป็นใครมาเอาของใคร อยากได้ผ่านศพกูไปก่อนนะบอกให้ เฮ้ย มึงอย่าเห่าเดี๋ยวได้ไหมมึงออกมาด้วยดีกว่ากูว่านะ มึงอย่าเห่าให้เถอะ
อย่าไปเชื่อมัน เชื่อมัน
ได้นะหอยสัง ทุกคน ผมต้องรีบไปแล้ว
อันตราย อย่าให้ข้าโดนจับตัวไปนะโจ
ครับครับครับนะ ผมจะรีบออกเดินทางเลยทุกคน เพื่อความปลอดภัยนะหอยสังนะ ผมจะหาที่ซ่อนแอบให้น้าหอยสัง ไอหมอนี่ดูทรงไม่น่าไว้ใจนะทุกคน เสียงมันตามผมมาเรื่อยๆทุกคน ผมน้าไม่ต้องห่วงผมดูแล ดูแลให้เต็มที่ดีที่สุดนะน้าไม่ต้องเป็นห่วง เฮ้ยเอ้ย มึงต้องการอะไรกันแน่วะ หนีสิเว้ย มันตามผมยังไม่หยุดเลยทุกคน ใครกันก็ไม่รู้นะผมยังไม่เจอตัวมันเลย ใครกันก็ไม่รู้นะทุกคน เออมึงไปเถอะ ไปนะทุกคน ผมจะรีบไปหา ที่ซ่อนแอบให้น้าหอยสังอะ น้าบอกอย่าอย่าให้น้าเขาโดนขังอีกนะ ผมก็จะไม่มีทาง ให้แบบพวกคนชั่วได้หอยสังน้าเขาไปนะ ถ้าพวกมันได้ไปนี่คงไม่ดีแย่ คงจะจับน้าเป็นทาสต่อเหมือนเดิมนะทุกคน ซึ่งน้าเขาก็ โดนขังมา พันกว่าปีนะทุกคน ทุกทรมานอยู่ในหอยอย่างเดียวไม่สามารถออกได้ด้วย ถ้าผมได้เจอแบบ ใครสักคนที่มาช่วยท่านหอยสังได้นะคงจะดีมากเลย โอ้ ทุกคนดูหนาม เจอส้นตีนบรรลัยผมไปไง โอ้ มา เส้นทางดีเกิน เอากันแล้วทุกคน เพื่อแบบ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะขอ พาน้าหอยสัง ไปหา ที่แอบในบริเวณนี้ เสียงของมัน ยังดังก้องกังวานอยู่เลยนะทุกคน ยังดังก้องกังวานยังได้ยินตินหูผมอยู่เลย ผมจะรีบออกเดินทางก่อนครับไปกันทุกคน ทุกคน ตอนนี้ ผมก็ได้เดินทางมา ประมาณสัก สี่ห้ากิโลนะ เหนื่อยมากเลย นี่ขนาดสี่ห้ากิโล ยังมีเสาอีกนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเสานี้เก่าแก่มากเลยนะ เดินมาสี่ห้ากิโลยังมีเสาอีกนะ เดี๋ยว คน เดี๋ยวผมจะขอสอบถามนะหอยสังเนี่ย อะไรสักอย่างหนึ่งนะ กับคนที่ผมผมได้เจอเมื่อกี้ผมขออนุญาตตั้งกล้องกันนะครับพี่พี่ซี เดี๋ยวผมจะขอสอบถามนะหอยสังกันนะทุกคน ว่าเรื่องที่มามันเป็นยังไง ไอคนเมื่อกี้ผมอยากรู้มันเป็นใครไง นะครับ ถ้าน้าได้ยินแล้วตอบผมเลยนะ ถ้าน้าได้ยินผมแล้วตอบผมเลยนะครับ มัน
ปลอดภัยใช่ไหม
ออกได้เลยใช่นะ ออกมาได้เลยครับ
ได้ได้
ผมขอถามสอบถามน้าอะไรสักหน่อยได้ไหม
ได้ปลอดภัยใช่ไหมข้างนอกอะ
ปลอดภัยครับปลอดภัยผมรับประกัน
โอเค
โอ้น้ามาแล้ว
เออ
น้าครับ ไอเสียงที่มาเมื่อกี้ น้าพอรู้จักไหม
ข้ารู้จักมันดีเลยแหละ
น้ารู้จักดีเลยด้วย
ใช่แล้ว
มันเป็นใครอะครับ
มันนี่แหละเป็นคนที่กักขังข้าในหอยนี่
ไอคนนั้นเองเหรอ
ใช่
อืม
เจ้าอย่าไปเชื่อนะ
ครับ ผมไม่เชื่ออยู่แล้ว
มันกักขังข้าไว้นานแล้ว
อืม
ข้าอายุป่านนี้แล้วมันยังไม่ปล่อยข้าไปไหน
เออ ตั้งพันกว่าปีนะแล้วมันไม่ตายได้ไงนะ แล้วมันต้องมีคาถาอาคมแบบที่แก่กล้ามากเลยใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว
ถึงมันอยู่พันปีเหมือนน้าได้แต่น้าผมไม่แปลกใจนะที่น้าอยู่ถึงพันปีได้เพราะน้าโดนขังในหอย แต่ไอคนนั้นน่ะสิผมงงที่ว่า มันอยู่ถึงพันปีได้ไง ประเด็นไง
มันกักขังข้าเพราะว่ามันอิจฉา
อิจฉา ริษยาใช่ไหมนะ
ใช่
โอ้โห
ข้ากับมันน่ะเป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วชอบสาวคนเดียวกัน
ชอบสาวคนเดียวกันอีกด้วย
ใช่
โอ้โห
มันเลยทำให้ข้าต้องมาอยู่ในหอย
เหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแบบ ไอคนไอคนนั้นมันมันชอบสาวแต่สาวชอบนะ แต่มันเลยอิจฉาริษยาแล้วนะแบบ
ใช่แล้ว
สมัยก่อนนะก็แบบมีวิชาเก่งกับมันใช่ไหม
ใช่
อืม
ข้านั่นแหละเป็นขุนแผนนั่นแหละ
เป็น
บอกเลย
เป็นขุนแผนด้วยเลย
ใช่ มันทำให้ข้า
วุ่น
ติดอยู่ในหอยเนี่ยเป็นพันปี
อืมไม่ใช่พันปี ถ้าน้าบอกน้าเป็นขุนแผนนี่ผมว่า เมียน้านี่ไม่ต่ำกว่าสิบคนนะสมัยก่อนเนี่ย
ข้าเนี่ยเสกผึ้ง ใบมะขามเนี่ยข้าเสกต่อออกมาได้เจ้าเชื่อหรือเปล่าวะ
โอ้ เชื่อครับ ผมเชื่อน้าอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่ผมจะไม่เชื่อน้าผมเชื่อใจน้าอยู่แล้ว
เจ้าอย่าไปเชื่อใจมันละกัน มันบอกจะให้สมบัติเจ้าอย่างงู้นนี้
อืม
จริงๆอ่ะมันโกหก
โห คนเรา
ถ้าไม่ได้เจ้าเนี่ยข้าคงแย่เลย
ถ้าไม่ได้ผมนี้น้าคงจะโดนขัง ไม่รู้ตอนนี้จะออกได้อีกเมื่อไหร่
ใช่
ผมว่า อยู่ถึงอีกหมื่นปีอ่ะ
ข้ากับมันเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกันเลยแหละ
อืม
แต่มันน่ะ อิจฉาข้าเพราะว่าข้าเนี่ย ดัน
เก่งเกินหล่อเกินอะไรประมาณนี้ใช่ไหมนะ
มีเมียคนที่มันชอบไง
ไม่ใช่แบบเหมือนเขาหมายแบบว่าน้าเก่งด้วยแล้วก็น้าก็แบบ หล่อด้วยแบบมีเมียด้วยแบบมีเมียสวย
ใช่แล้ว
มันอิจฉา
เมียข้าเนี่ยมันน่ะชอบเมียข้าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม
มันเลยทำให้ข้ามาเป็นแบบนี้ไง
อืม แล้วเรื่องขึ้นมามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมก็ว่าอยู่ อยู่ๆมันจะมาขังได้ยังไง อยู่ๆจะมาขังกันวันนี้เดี๋ยวโห เพราะความโลภของคนนะครับทุกคน
ถ้าหอยเนี่ยมันแตกตอนที่อยู่อกข้าเนี่ย ข้าคงตายเลยแหละ
อืม
เจ้าโอ เจ้าต้องอย่าให้มันแตกเด็ดขาด
โอ้ ครับผม
ไอ้หอยเนี่ย
อืม ผมจะดูแลนะ ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะดูแลได้นะ
เจ้าเจอไหมล่ะมันอยากได้หอยนี่ขนาดไหน
อืม
ถ้ามันได้มาไรมันทุบแตกแน่
ถ้าถ้ามันทุบแตกก็คือ นะ
ข้าก็จะสิ้นใจทันที
สิ้นใจ อืม
เพราะว่าหอยเนี่ยก็เปรียบเหมือนเป็นหัวใจของข้า
เออใช่นี่ผมเชื่อเพราะว่า ติดตัวนะตลอดเวลาไง โห
ระหว่างทางกลับเองก็ระวังมันด้วยล่ะ
ผมเนี่ย ตอนเนี้ยผมผมคิดอย่างเดียว คิดที่จะหาวิธีช่วยนะให้ให้น้าหลุดพ้นจากหอยสังและ ทำให้หอยสังออกจากบนตัวน้าผมคิดอยู่ว่าจะจะหาใครช่วยดีนะ
เจ้าต้องพาข้าไปหาคนคนนะ
พาหาใครผมต้องพาน้าไปหาคนคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เขาเนี่ยปลดปล่อยข้าออกจากหอยนี่ได้
น้าจะหมายถึงว่า มีคนคนเดียวที่สามารถช่วยน้า ปลดปล่อยน้าออกจากหอยสังได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม แล้วเขาเป็นใครนะ
เข ข้านำทางถูกแต่ข้าจำชื่อของเขาไม่ได้หรอก
อืมจำชื่อเขาไม่ด้วย จำชื่อเขาไม่ได้ด้วยโอ้โห
เขาเป็นผู้คนที่มีบุญคุณกับข้า
อืม
สุดๆเลย
แล้วป่าน ป่านนี้เขาไม่สิ้นใจไปแล้วเหรอนะมันตั้งพันกว่าปีแล้วนะ
ไม่หรอกเขาอายุยืน
อายุยืนด้วย
ใช่ ผู้นั้นเขาอายุยืนก็กว่าเยอะ
อืม อืม อืม
แต่ระหว่างทาง เจ้าก็ต้องระวัง
อืม
เพราะว่าอาจจะเจอเพื่อนสนิทคนเก่าของข้าได้
อืม ได้ครับ น้าไม่ต้องห่วงครับถ้า ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมก็ จะดูแลน้าให้ดีที่สุด เท่าที่ผมจะดูแลได้คนหนึ่งนะสัญญาเลยแบบลูกผู้ชายเลย
ข้าขอบใจเจ้ามาก
ผม ผมต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ข้า จะต้องตอบแทนเจ้าอย่างดีเจ้า
ไม่เป็นไรครับขอผมขอให้น้าได้หลุด หลุดพ้นก็ถือว่าเป็นการช่วยผมเป็นการช่วยกันนะนะ
ข้าไม่ชอบค้างบุญคุณใครข้าตอบแทนเจ้าแน่
อืม เอาแล้วนะผมว่า เรารีบออกเดินทางกันดีกว่าไหมเดี๋ยวน้าเข้าไปอยู่ในหอยหอยสังดีกว่าเพราะเราจะรีบเดิน
ได้ พาข้าไปหา ผู้ มีพลังวิเศษคนนั้นให้ได้นะเจ้า
ได้ครับได้ครับ
ข้าจะได้หลุดพ้นจากตรงนี้สักที
แล้วถ้าน้าอยู่ในหอย ผมแล้วผมจะไปถูกเหรอน้า ผม น้าน้าช่วย
ข้าจะนำทางเจ้าเรื่อยๆ หรือเจ้าจะไปกับข้าแบบนี้เลย
โอ้ น้าจะมีพอแบบมีวิธีที่แบบ แบบเราไม่ต้องบอกแบบอยู่ๆแบบในหัวผมแบบรู้ทางน้าจะพอมีไหม
มีอยู่แล้ว
อืม
ข้าจะทำให้เอง โอ้เจ้าจงตามทางที่ข้า นำพาไป แล้วเจ้าจะเจอคนที่มีพลังวิเศษคนนั้น
อืม
เอาไปซะ โอ้ตา โอ้ เจ้ารู้สึกอะไรไหมเจ้า
โอ้ยผมรู้ทางแล้วนะ
พาข้าไป
ภาพภาพนี้ขึ้นหัวทุก ทุกฉากทุกตอนเลยทุกคนผมรู้เส้นทางแล้วนะครับ
ข้าขอบใจเจ้ามากเจ้า
ไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไรครับผมต้องมีอะไรผมก็ต้องช่วยกันเยอะไปผมว่า
ไป
เราจะรีบเดินทาง ผม ผมกับและน้าเขาจะรีบเดินทางไปหา ผู้มี วิเศษเอ้ยผู้มีบุญและ มี
มีพลังวิเศษ
ไอ้ วิเศษมีพลังวิเศษไปนะเรารีบเดินทางกันดีกว่า นะรีบกลับเข้าหอยไปเลย
ข้าอยากเป็นอิสระตั้งนานแล้ว
ครับผมเดี๋ยวผมรีบพานะไป
แล้วข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างดีเจ้าโอ
ครับผม ทุกคน น้าเขาก็ได้กลับเข้าหอยไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาทุกคน ไปหาท่านฤาษีที่ น้าหอยสังเขาได้บอกนะ เพื่อที่เราจะช่วยน้าเขาปลดปล่อยจากการถูกขังจากหอยนี้และ ผมต้องดูแลหอยนี้ดี ถ้าผมดูแลหอยนี้ไม่ดี น้าเขาจะไม่สามารถ ถูกปลดปล่อยนะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ เราเริ่มออกเดินทางกันดีกว่าครับทุกคนผมก็ ไม่มีอะไรพูดมากมายแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปต่อไปด้วยเถอะ นะครับ